ครับกลับมา จับ ดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กระเป็นประจำทุกวันแต่เช้าบ้างไม่เช้าบ้างตามจังหวะและโอกาส <laughs> นะครับก็ เช้าบ้างแต่พยายามจะมาให้มาแต่เช้านะเพราะว่าจะต้องมีภารกิจในช่วงกลางวันที่จะต้องทำอะไรบ้างนะแต่ว่าผมก็พยายามที่จะจัดเวลาให้มาแต่เช้าหน่อยนะ ก็ตามนั้น ช่อง AHi Channel ก็อย่างที่ผมว่านั่นแหละครับเมื่อวานนี้แม่ตามหา <laughs> สี่เขามาแล้วก็หายไปเลยนะเมื่อวานนี้สี่มาจริงแต่เขามาตั้งแต่ รู้สึกจะมาตั้งแต่ซาปาดานังนะสปามาตั้งแต่ซาปาฮานอยฮอยอันเนี่ยเขาไม่มาฮานอยฮอยอันสปาเนี่ยไม่มามาแต่ดานัง <laughs> แล้วก็หายไปเลยตามหาสี่เมื่อวานนี้นะเอาก็ไม่เป็นไรครับก็คือเข้าใจเขาแหละนะแต่เขาก็มานั่นแหละแต่ว่ามันไปลงที่ไหนเราไม่รู้แหละแต่เมื่อวานนี้โอเคนะสาย Executive Channel ที่เป็นผมจัดให้เป็นสายล็อกไว้เนี่ยล็อกเป้านี่ถือว่าสุดยอดนะรอบ 18 นาฬิกานี่ถือว่าสุดยอดมากล็อกเป้าแต่ว่า 17นี่อาจจะข้ามรอบนิดหน่อยนะครับก็ถือว่า Executive Channel นี่ถือว่าผลสำเร็จนะแล้วก็ตัว mark ตัวอะไรต่างๆใน Executive Channel นี่โอ้โหสุดยอดนะสุดยอดจริงๆตัว mark เนี่ยผมบอกแล้วตัว mark ถ้ามันข้ามกลุ่มไปแน่นอนชัวร์ปั๊บโอ้โหมีคนล็อกเป้าแบบ17แบบโอ้โหขนลุกเลย เมื่อวานนี้ขนลุกเลยใน Executive Channel นะท่านฟังแล้วท่านต้องล็อกเป้าได้แล้วก็05ด้วยล็อกเป้าให้ได้บางทีฟังแล้วท่านต้องคิดอ่ะฟังคิดติดตามพยายามทำความเข้าใจและไปถึงที่สุดและท่านประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนั่นคือเรื่องของหลักวิชานะ และอีกอย่างหนึ่งนี่คือช่องAHi Channel นะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรุงโชคเบญจรงคธาตุมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมาเห็นความสำเร็จส่องดาวเห็นเป็นสติ๊กเลยนะครับตามนี้ว่าไปตามนี้จริงๆครับนะจริงๆส่องดาวเห็นเป็นเศรษฐีจริงๆนะยอมรับเลยนะครับว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นไปได้มากนะขอให้ท่านมีศรัทธาอย่างเดียวนะศรัทธาอย่างเดียวเลยนะจริงๆแล้วเรื่องศรัทธาเนี่ย มันที่จริงศรัทธาเนี่ยมันนำมาหลายสิ่งหลายอย่างนะศรัทธาเนี่ยมันจะสร้างความเชื่อมั่น สร้างความเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวท่านเองได้เลยเอาแค่ว่าศรัทธาในวันที่16มกราคมศรัทธาในครูเนี่ย อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านได้ไปจากครูนะ ถ้าท่านศรัทธาในวิชานะคือจริงๆวิชาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ว่าผมจะเอามาบอกท่านหรืออะไรต่างๆนานาเขาเรียกมีครูอยู่แล้วครับ ไม่ใช่ว่าผมเป็นครูนะจริงๆแล้วเราแค่เอาความรู้ที่ครูเขามีไว้เนี่ยมาบอกให้ท่านรับรู้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นวันที่16มกราคมถึงจะเป็นวันที่เราไปนึกถึงครูไงไปน้อมนึกถึงครูแล้วก็มีคนแบบทำอะไรมาผมว่าก็น่าจะโอเคนะก็ถือว่าได้ตามปรารถนาเราอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านใดที่ไปวันที่16มกราคมนะไม่ใช่16กุมภาพันธ์นะ16กุมภาพันธ์มาเลยวันครูไปแล้วไงแต่ว่าก็เลยเราก็เลยมาจัดไปจิบกาแฟเพื่อน้อมคารวะครูของเรานะสุดยอดมากๆครูทางด้านโหราศาสตร์ที่ผมนำมาสอนท่านนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเดโมเยใช่ไหม เมื่อวานเต็มๆนะเดโมเยก็เต็มๆแล้วก็คือเดโมเยนี่ผมว่าก็สุดยอดนะแต่เมื่อวานนี้ไอตัวที่ผมว่าเนี่ยตั้งแต่วันที่1มาจนถึงวันที่13เนี่ยโอ้โหเหนียวแน่นมาแต่เมื่อวานเนี่ยเขาหายไปแต่เขาก็มานะ มาเรียกว่ามาเฉพาะกิจเข้าอู่มาเฉพาะกิจเข้าอู่พอมาเฉพาะกิจเสร็จเข้าอู่เลยอย่างเงี้ยแต่ว่าถือว่าสุดยอดแหละถือว่าสุดยอดถือว่าไม่หายนะถือว่าไม่หายแล้วกันถือว่าไม่หายแล้วกันถือว่ามาแล้วกันถือว่ามันไม่ได้มาตามรอบที่เราแค่นั้นนะอันนี้ถือว่าสุดยอดมากๆนะเพราะฉะนั้นท่านใดและอีกจุดที่สำคัญมากที่สุดนะเป็นจุดที่ผมจะไปยังโอ้โหนี่จุดนี้ก็สำคัญมากๆนะ ถือว่ามันเป็นหลักวิชาที่ครูจะอยากให้บอกท่านนะแต่ก็เป็นวันครูด้วยไงนะวันที่16มกราคมวันพฤหัสบดีนี่นะ วันพฤหัสบดีนี่นะวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้นะ <laughs> เจอกันครับนะ ก็ตอนนี้ก็รวบรวมแล้วประมาณสัก7ท่านนะถ้าไปเต็มห้องก็ได้12ท่านแต่ถ้าเต็มโต๊ะก็ประมาณ8ท่านนะแล้วก็12ท่านนี่คือเต็มห้องนะ12ท่านนี่เต็มห้องไปได้อยู่นะก็สามารถที่จะไปได้ท่านใดที่ จริงแล้วถ้าเกิดว่ามัน การตัดสินใจเนี่ยเป็นสิ่งของท่านเป็นก็เรียกว่าการตัดสินใจเป็นสิ่งของท่านและบางท่านก็อยากจะไปนั่นแหละครับแต่มันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องอะไรต่างๆนานานี่นะบางทีมันก็ถ้าเรื่องใดที่จะสำคัญเท่ากับเรื่องที่เราจะต้อง สร้างความมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยกับตัวเราเองเนี่ย <laughs> เป็นสิ่งที่สำคัญนะผมว่านะก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันสำคัญกว่าก็มีนะมันสำคัญกว่าก็มีแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่าน นั่นจริงๆเนี่ยแต่ผมว่าท่านไปเถอะนะเหลืออีกประมาณสัก5ท่านเนี่ยหรือว่าอีกสักได้สัก2ท่านก็จะเต็มพอดี 2-3 ท่านนะได้สัก3ท่านอาจจะพอดีเต็มๆนะเต็ม3ท่านก็จะพอดีเต็มๆนะประมาณนั้นนะ ก็ถือว่าเต็มๆแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากวันที่16มกราคมนะส่วนวันที่16กุมภาพันธ์2568เนี่ยนะอันนั้นเป็นงานสัมมนาที่จะรวบรวมความรู้ทั้งหลายทั้งปวงใน4ชุดคัมภีร์รวยเนี่ยมาบอกให้ท่านรับรู้แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดผมคัดมาแล้วโอ้โหทำการบ้านแบบหนักมากเลยแต่ว่าการบ้านที่สำคัญที่สุดคือ4จุดในวันพรุ่งนี้นะในวันพรุ่งนี้นะวันครูวันพรุ่งนี้วันที่16เนี่ยที่จะไปบอกท่านเนี่ยนะสำหรับ สำหรับกี่อรหันต์ก็แล้วแต่ที่จะไปวันนี้ถือว่าสุดยอดมากอันนี้สุดยอดมากเมื่อวานนี้ก็สุดยอดนะเต็มเต็มโอ้โหมีคนล็อกเป้า05กับ17นี่แบบเต็มประตูเลยนะสุดยอดมีวิธีการล็อกเป้ายังไงนี่โอ้เดี๋ยววันที่16ก็มาพูดให้ฟังครับสุดยอดมากนะคนนี้สุดยอดมากนะ3 เดือนนี่ขึ้นหลัก8 หลักครับนะ3 เดือนนี่ขึ้นหลัก8 หลักก็ไม่ใช่ธรรมดาหรอกนะผมว่าก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะสุดยอดมากคือวิชาเนี่ยดีอยู่แล้วแต่ว่าความละเอียดรอบคอบความเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาเป็นเรื่องของท่านนะเป็นเรื่องของท่านนะแต่ว่าวิชานี้เราถือว่าสุดยอดอยู่แล้วล่ะนะตามนี้นะอ้าววันนี้ก็มีตลาดริมโขงนะตลาดฝั่งโขงนะสองฝั่งโขงนะไปเที่ยวนครกำแพงเวียงจันทร์วังเวียงหลวงพระบางคราวที่แล้วนี่33รับเต็มนะ87 97ด้วยแล้วก็รับเต็มนะคราวที่แล้วนี่ถือว่าสูตรนี้โอ้โหสุดยอดแล้วสูตรวันนี้ของเรานี่ผมไม่มีความมั่นใจนะแต่คราวที่แล้วนี่ซิมเขาอาจจะ ไม่หักนะแต่ว่าโทรผิดช่อง <laughs> โทรผิดช่อง โทรผิดช่องก็ไปอยู่ข้างหน้าหมดเลย <laughs> โทรผิดช่องครับก็เรียกว่าโทรผิดช่องครับมาเรียกมันผิดช่องนะแต่ก็มานะแต่ไปผิดช่องครับโทรผิดช่อง <laughs> เปิดช่องผิดช่อง นะข้างหน้าเลย99เลย <laughs> อยู่ข้างหน้าสุดนะ ตามนั้นละกันนะวันนี้ก็ลาวเดี๋ยวท่านติดตามนะท่านติดตามได้ในคลิปนะครับนี้เป็นหลักง่ายๆก็อย่าลืมนะครับก่อนที่จะไปติดตามก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะกดแชร์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็อย่าลืมสมัครเข้าไปติดตามทางช่อง Ecotive Channel นะมีทั้งรัฐบาลไทยมีทั้งออมสินมีทั้งลาวมีทั้งอะไรต่างๆนานาที่ท่านได้ฟังแบบมีการแบ่งกลุ่มดาวมีการ mark ตัวแล้วก็เดี๋ยวจะมีล็อกเป้าอีกนะเดี๋ยวพอผ่านวันที่16ไปแล้วเดี๋ยวจะมีล็อกเป้าอีกใน Ecotive Channel นี่แหละเดี๋ยวจะมีจุดที่ล็อกเป้านะโอ้สุดยอดมากเลยสุดยอดมากๆเลยในการล็อกเป้านี้ บีบให้หน้าเขียวแล้วล็อกเป้าตุ้ม <laughs> อันนี้ก็ยืมคำกลุ่มนี้มานะกลุ่มเลขจูบกัน <laughs> เลขอาจารย์กับเลขลูกศิษย์ <laughs> วันนี้เลขอาจารย์กับเลขลูกศิษย์ไม่จูบกัน <laughs> เลขลูกศิษย์อย่างเดียวเลยเลขอาจารย์เนี่ยมันไม่จูบกันไงมันไปคนละทิศละทางแต่ถ้าเมื่อไหร่อาจารย์กับลูกศิษย์มาเจอเลขของอาจารย์เจอเลขของลูกศิษย์จูบบนจูบล่างเลยเพลินนะ ตามนั้นว่าไปตามนี้นะก็สุดยอดสุดยอดนะวานก็สุดยอดอ้าวว่าไปตามนี้นั่นคือในเรื่องของ หลักการของเราก็คือขอให้ท่านมีความเชื่อมั่นครับผมว่านะคือศรัทธาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะศรัทธามันจะนำพา คือศรัทธามันเป็นพลังงานนะครับมันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งศรัทธามันเป็นพลังอย่างหนึ่งที่จะผลักดันท่านไปสู่ความสำเร็จเขาเรียกเป็นศรัทธาพละ นะอันนี้คืออยู่ในหลักธรรมนะศรัทธาพละขอให้ท่านศรัทธาพอศรัทธาแล้วเนี่ยมันจะมีความมุ่งมั่นและทำให้ได้ประสบความสำเร็จได้ตัวศรัทธานั้นแหละจะพดุงชีวิตท่านไปสู่ความรุ่งเรืองมั่งคั่งและร่ำรวยได้แน่นอนในสี่ชุดคัมภีร์รวยเนี่ยท่านศรัทธาไปเถอะไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์ในเรื่องของดวงทักษะมหาพูดใช่ไหม เรื่องของ35ภูมิตาทิพย์2ดาวแล้วก็12 เมตรนะ12 เมตรวันนี้ก็สุดยอดนะแล้วก็12 เมตรก็คือมาจาก12ฐาน4หลักผัก2แล้วก็ในเรื่องของไตรภาคีตรีจักรหรือเรื่อง LOD นี่โอ้โหนี่ก็สุดยอดมากเพราะฉะนั้นเนี่ย4ชุดคัมภีร์รวยสั้นศรัทธาไว้เถอะครับศรัทธาศึกษาอย่างจริงจังศึกษาอย่างเข้าใจศึกษาแบบเรียนรู้แล้วก็เราจะได้เอามาศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกะให้เป็นนั่นแหละครับมันจะเห็นความสำเร็จอย่างแน่นอนชัดเจนมากซึกแล้วก็ติดตามฟังคลิปเราก็อย่างที่ผมเน้นนับอยู่เสมอว่าฟังคิดติดตามพยายามทำความเข้าใจและไปถึงที่สุดนะไปถึงที่สุดหมายว่าถึงศึกษาเรียนรู้นั่นแหละครับนะก็มีอบรมมีอะไรที่ไหนท่านไปเหอะได้รับความรู้แน่นอนแล้วท่านมีความมุ่งมั่นและประสบความสำเร็จแน่นอนนะอันนี้สำคัญมากๆนะครับแล้วก็ความรู้ที่คือมันมีหลักอะพอเรามีหลักปุ๊บเรามีหลักนะมีหลักปุ๊บมีวิธีการใช่แต่ผมถึงบอกว่า ก็เรียก ดีความรู้เยี่ยมวิธีดีความรู้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า ดีความรู้เยี่ยมวิธีมีสำคัญแบ่งปันความคิดเนี่ยก็สี่หลักเหมือนกันนะ ถ้าว่าความรู้ดีใช่ไหมความรู้ดีวิธีเยี่ยมเนี่ยความรู้ดีวิธีเยี่ยมแล้วก็มีจุดสำคัญแล้วก็หาจุดสำคัญแต่นี่มาสุดท้ายคือล็อกเป้าเลยนะอันนี้เอาแบ่งความสำคัญคือล็อกเป้าเลยมีจุดสำคัญและล็อกเป้ามีจุดสำคัญมีจุดสำคัญบีบ <laughs> บีบคั้น <laughs> มีจุดสำคัญแล้วก็แบ่งปันความคิดนี่แหละนะแต่อันนี้ก็คือจุดสำคัญนี่มากๆเลยนะอันนี้เข้าไปตรงนี้แล้วท่านจะได้แน่นอนวันที่16นะก่อนวันที่16กุมภาพันธ์นะวันที่16มกราคมก่อนไปนึกถึงครูบาอาจารย์เราก่อนนะครูทางด้านนี้แหละนะไปศรัทธาของท่านในศรัทธานี่เป็นตัวหลักเลยนะเทพอรุณนี่เมื่อวานนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะเทพอรุณนี่สุดยอดมากและท่านเคยไหมครับว่าที่ผมสอนท่านไปอ่ะท่านยังนึกได้ไหมการใช้นามอ่ะ นะถ้ายังนึกไม่ออกคิดไม่ได้นะที่ท่านเรียนไปแล้วที่ท่านลืมไปแล้วเดี๋ยวผมไปทบทวนให้วันที่16มกราคมคือวันพรุ่งนี้แหละเดี๋ยวไปทบทวนให้ว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยมีท่านบอกโอ้โหอาจารย์สุดยอดเลย26จัดเต็มผมจัดเต็มเลยนะอาจารย์ตามที่อาจารย์สอนไว้เลยโอ้โหจริงๆครับจริงๆเพราะฉะนั้นเรื่องนามเนี่ยถ้าท่านลืมไปแล้วว่าจะล็อกเป้ายังไงทำยังไงเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปเจอกันที่ กาแฟนะที่กาแฟนะที่กาแฟจิบกาแฟนะเดี๋ยวท่านไปเดี๋ยวผมส่งพิกัดให้นะท่านที่เคยไปแล้วก็โอเคที่เดิมท่านที่ยังไม่เคยไปแจ้งมาเดี๋ยวผมส่งพิกัดให้นะเดี๋ยวไปเจอกันประมาณสักเอาสัก10 โมงนิดๆ10 โมงนั่นแหละเอา10 โมงนั่นแหละไม่ต้องไปรีบเช้ามากนะเอา10 โมงไปแล้วก็อยู่เวลาไปถึงบ่ายตื่นให้เรียบร้อยตื่นให้เรียบร้อยตื่นให้สบายใจและให้อารมณ์ปลอดโปร่งไม่ต้องรีบตื่นนะรีบตื่นให้สบายสบายหลับให้สบายไม่ต้องไปเคร่งเครียดไม่ต้องซีเรียสอะไรมากหลับให้สบายพรุ่งนี้ตื่น ตื่นให้สบายไม่เป็นไรตื่นสัก8 โมงกว่าก็ได้เลยค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนไปเข้าเวลาไหนเราคุยได้ความรู้เวลานั้นไม่ต้องไปรีบร้อนผมรอท่านอยู่แล้วแน่นอนนะก็ผมไปจิบกาแฟรอแน่นอนอยู่แล้วท่านไม่ต้องให้สบายใจไปแบบให้สบายอารมณ์ไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องรีบร้อนนอนสบายให้สบายตื่นมาแล้วไปอารมณ์ให้ทันไปรับเทพอรุณด้วยกันนะสุดยอดมากนะสุดยอดมากผมว่าถ้าไปพรุ่งนี้นะเหลืออีกประมาณสักไปสักได้สัก5ท่านก็สวยหรูนะถ้าเกิดว่าไปสัก3ท่านก็งามนะถ้าไปอีก5ท่านได้ก็สวยหรูนะสวยหรูเลยนะผมพูดมา2วัน <laughs> นะ ก็ตามนั้นแล้วกันให้ไปแล้วกันนะก็จะเป็นกำลังใจกันด้วยซึ่งเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะเพราะฉะนั้นไปหน่อยนะผมจะได้มีกำลังใจทำใบเขียวให้ท่านนี่โอ้สุดยอดมากเมื่อวานนั้นใบเขียวก็17อยู่นะท่านดูให้ดีๆนะครับได้อยู่ตามนั้นนะว่าไปตามนี้นะครับนี่วันนี้ก็คุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะสาระอะไรดีๆก็ไม่มีอะไรก็คือเรื่องศรัทธาอย่างเดียวนั่นแหละท่านศรัทธาไว้เถอะแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดศรัทธามันจะเป็นพลังและเปลี่ยนชีวิตท่านได้อย่างแน่นอนผมมีความมุ่งมั่นและก็เชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของวิชาเนี่ยผมมีความเชื่อมั่นแล้วก็แน่นหนาด้วยแล้วก็มันก็จริงๆด้วยนะและท่านเห็นความอัศจรรย์ของมันอยู่แล้วอยู่กับผมมาเนี่ยท่านได้เรียนรู้ไปเนี่ยเห็นความอัศจรรย์ของดวงดาวอยู่แล้วชัดเจนมากๆนะอัศจรรย์นี่ถือว่าสุดยอดมากนะก็ว่านไปตามนั้นแล้วกันเนาะว่าไปตามนี้นะอ้าวกลับมาดูวันนี้เลยนะส่วนท่านใดที่จะไปงานวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ก็รีบจองไปหน่อยนะครับผมจะได้ไปจองแต่ที่เข้ามาเนี่ยมันจะครึ่งเดือนมกราอะไรนะเนี่ยมันจะเหลือเดือนเดียวเองนะเพราะฉะนั้นท่านจองไปหน่อยผมจะได้ไปจองสถานที่เขาถ้าท่านไม่จองมาผมก็ได้ไปจองสถานที่ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นจองสถานที่ปุ๊บมันก็ต้องอะไรหลายอย่างเหมือนกันก็จองมานิดหนึ่งนะจองมาหน่อยครับแจ้งไปหน่อยครับอย่าเงียบๆนะหรือถ้าท่านไม่อยากไปก็บอกอาจารย์ไม่ไปไม่ไปแล้วผมจะได้รู้ไงว่าท่านไม่ไป <laughs> แล้วผมก็จะได้ไม่ต้องบอกพูดทีเดียวจบเลยประมาณนั้นนะอ้าวก็แจ้งมาหน่อยแล้วกันนะ 0642688100 อะไรก็บ้านมาดู198 ตามนี้นะครับวานไปตามนั้นบางท่านก็อาจจะรออะไรต่างๆนานาไม่ต้องรอครับตั้งใจไปเลยได้ไปแน่นอนชัดเจนครูให้ไปแน่นอนว่าไปตามนั้นเลยนะครับว่าไปตามนั้นเลยอ่ะ กลับมาดูวันนี้นะกลับมาดูวันนี้ครับวันนี้ก็วันที่15เนี่ยวันที่15เลยนะเดี๋ยววันนี้ผมจะขึ้น ใน Executive Channel นะขึ้นรัฐบาลด้วยขึ้นรัฐบาลให้ด้วยนะวันนี้นะขึ้นรัฐบาลให้ด้วยท่านเข้าไปฟังได้เข้าไปฟังได้รัฐบาลนี่สุดยอดมากผมกำลังคือบางทีข้อมูลอะไรต่างๆนานาผมก็พยายามรวบรวมข้อมูลมาให้เยอะแล้วก็เอาไปพูดให้ท่านฟังใน Executive Channel ให้เยอะในเรื่องรัฐบาลนะพยายามที่จะเอาท่านชอบรัฐบาลก็เดี๋ยว ไปพูดเรื่องรัฐบาลท่านฟังที่ช่อง Executive Channel ท่านติดตามได้นะเป็นสมาชิกได้เลยนะครับตามนั้นว่าไปตามนี้นะอ้าวต่อสมาชิกได้เราไปตามนั้นนะ ก็สมาชิกก็ผมให้มาถึงจะครึ่งเดือนแล้วเนี่ยท่านไม่แล้วก็คือนี่ต้องสมัครแล้วนะครับก็ท่านใดที่นั่นก็สมัครเป็นสมาชิกไปเลยนะครับ สมัครเป็นสมาชิกไปเลยแล้วก็ผมให้โอกาสหลายโอกาสท่านและแล้วก็ถ้าเกิดว่างั้นท่านก็ต้องเป็นสมัครเป็นสมาชิกอย่างเดียวเราถึงเข้าไปได้ติดตามทาง Executive Channel นะแล้วผมให้ท่านใดที่ไม่ได้แจ้งไปอะไรเงียบๆไปไม่ได้แจ้งมาอะไรแจ้งมาเนี่ยผมก็ให้มาจนถึงนี้แล้วนะครับแล้วก็ ก็แจ้งไปนะก็ พรุ่งนี้แหละวันพรุ่งนี้แหละวันที่15นะแจ้งไปนะถ้าแจ้งไม่จะไม่แจ้งไปเดี๋ยวท่านจะเข้าไปดูไม่ได้นะครับแจ้งตามนั้นเลยนะครับว่าไปตามนี้แจ้งมาหน่อยแล้วกันเนาะก็ตามนั้นนะเอาเท่าเฉพาะที่ได้แหละผมก็จะเอาผมก็จะไม่เหนื่อยด้วยส่วนหนึ่งก็คือว่าผมต้องมาเอาอีเมลถ้าไปใส่ทุกคนก็ใช้เวลานะใช้เวลาเพราะฉะนั้นถ้าน้อยคนก็ดีนะน้อยคนก็ดีผมก็จะได้ใส่น้อยหน่อยไงมันจะได้อัพไวนิดหนึ่งถ้าหลายคนก็ใช้เวลานานนะ ตามนั้นแล้วกันว่าไปตามนี้นะเอ้า ว่ามาตามนี้แล้วกันเอาวันนี้ก็มาดูสายอันนี้แล้วกันเนาะมาดูสายนี้แล้วกันสาย relate ก็โอเคนะกับ relate นี่ก็ถือว่าเมื่อวานเนี่ย LOD เนี่ยผมมีวิธีใช้ LOD เนี่ยมีวิธีใช้เดี๋ยววันที่16เนี่ยผมคัดสรรมาให้เรียบร้อยแล้ววิธีใช้ LOD ใช้ยังไงใช้ให้มันได้ผลนะครับนะ LOD เนี่ยใช้มันได้ผลใช้ยังไงนะถือว่าสุดยอดมาก LOD เนี่ยใช้ได้ผลนี่ใช้ยังไงครับอ้าวพรุ่งนี้ก็ LOD 174นะ174นะ LOD เนี่ยแต่ว่า LOD มันรอบไหนล่ะถ้าก็ต้องเข้าใจด้วยนะไม่ใช่ว่ารอบจริงๆถ้าจะไปทั้งวันได้มันก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นตามรอบเขาอยู่แล้วครับตามรอบเขาอยู่แล้วท่านไปใน Executive Channel จะรู้ว่า LOD 174 อยู่รอบไหนรอบไหนรอบไหนเนี่ยท่านจะรู้เลยอย่างเงี้ยมันเป็นรอบเขานะบางคนก็บอกโอ้มันยังก็ทั้งวันนี่มันไม่ใช่มันแต่ละรอบมันท่านต้องเข้าไปศึกษาเรียนรู้ถ้าท่านยังไม่ได้เรียนรู้ว่ารอบไหนรอบไหนต้องไปเรียนรู้ก่อนนะต้องไปเรียนรู้ก่อนจะได้รู้ว่าอันนี้รอบไหนที่ผมทำเนี่ยมันรอบ 18 นาฬิกานะ 18 นาฬิกาครึ่งเนี่ยรอบนี้ 18 นาฬิกาครึ่งนะแต่บางทีอาจจะข้ามรอบกันได้บ้างเล็กน้อยแต่นี่คือเจาะจงนะเจาะจงแต่บางทีอาจจะมาก่อนมาหลังได้นิดหน่อยนะก็เป็นลักษณะนั้นเพราะเวลามันห่างกันประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ชั่วโมงหนึ่งอ่ะมันห่างกันชั่วโมงหนึ่งก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างบางครั้งก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่บางครั้งก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคือห่วงช่วงเวลาของเขาครับนะอันนี้ก็เมิด3นะเนี่ยเมิด3นะก็ไม่มีอะไร37 34 31ก็จัดไปแค่นี้เอง37 34 31ก็เจออยู่31นะเพราะ1มัน relate แต่1มัน relate กับ2นะ6มัน relate กับ7นะ8นี่ในนี้มันไม่เจอนะ1 1 2นี่เจอ2ครั้งก็ไม่แน่นะ1 2เพราะว่าเจอ1อยู่นะเจอ1ใน LOD อยู่1 2ก็เป็นได้นะแต่3เนี่ยเราไม่เจอมันไป relate กับใครนะแต่ถ้าต้องดูว่า3มันจะไปลงกับอะไรด้วยส่วนหนึ่งอันนี้คือความ relate ความสัมพันธ์ของเขาดวงดาวเขา relation นะครับความสัมพันธ์ของเขานะเอ้าไปดูสายวิเคราะห์เจาะจากระบบของฮานอยอันสปาดานังเลยนะ ฮานอยอันสปาดานังเลยนะส่วนในสาย Executive Channel เนี่ยตรงจุดสายหวานเนี่ยผมจะคัดสรรออกมาเลยนะคัดสรรออกมาโหเมื่อวานนี้สุดยอดมากรอบนี้แหละรอบ 18 นาฬิกานี่โหเด้งล่างเด้งบนเลยสุดยอดจริงๆนะคัดสรรในด้านแบบสุดยอดสุดฝีมือครับวิธีการคัดยังไงนี่แหละเดี๋ยววันที่16ผมจะบอกให้นะวันที่16ท่านผมจะบอกให้แต่ถ้าเกิดไม่อยากคัดไม่อยากอะไรก็เอาไปตามนั้นเลยสายหวานไปตามนั้นเลยก็โอเคนะสายหวานไปตามนั้นก็ถือว่าจัดไปได้ตามนั้นแหละแต่เมื่อวานนี้ก็โอเคนะดาวเจ้าฤกษ์ก็ยังเหนียวแน่นอยู่นะดาวเจ้าฤกษ์ใน2กับ3เนี่ยมาสุดท้ายเลยนะท่านที่เมื่อวานนี้ผมก็โอ้โห ขนลุกคนที่บอกว่าอาจารย์ ผมไม่ลืมที่อาจารย์สอนเรื่องนามเลยนะผมใส่เต็มที่รอบสุดท้ายอัดเต็มโอ้โหบอกอาจารย์ขนลุกเลยโอ้จริงๆครับนะเพราะฉะนั้นท่านอย่าลืมที่สอนไปท่านต้องจำไว้นะจำไว้ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวไปทบทวนกันนะว่าใช้นามใช้ยังไงใช้เกิดผลนะ LD ใช้ยังไงใช้เกิดผลนะสุดยอดมากนะสุดยอดมากดาวเจ้าฤกษ์นี่ก็เหมือนกันนะครับว่าไปตามนั้น2กับ3ไปดาวเจ้าฤกษ์3กับ8ทำให้เราได้ตังค์ก็เจออยู่ที่3ครับนะเจออยู่ที่3มันจะมา33อีกไหมล่ะ 33มันจะมาอีกไหมล่ะ33แต่ถ้าในนี้มันไม่มีอะไรนี่ครับถ้า8ไม่มาก็36ถ้า8ไม่มาก็36นะ536นะ536 436 536 336เนี่ยอาจารย์จัดไปเลย536 336เนี่ยจัดไปเลยครับก็จัดไปได้เนี่ยก็เกิดถ้า8ไม่มานะถ้า8มาท่านเอา8ไปยิงอะไรก็82เนี่ย82 81 83นี่ก็ได้หรือจะเอา82 83จะมาคู่กันไหมล่ะฮะมัน3กับ8เนี่ยจะมาคู่กันไหมล่ะ3กับ8ทำอะไรได้ตังค์จะมาคู่กันไหมล่ะถ้ามาคู่ก็มาคู่ไม่มาก็ไม่มาแต่ผมไม่ค่อยจับอยู่แล้วนะ <laughs> ไม่จับมาแต่งงานกันหรอก3กับ8เนี่ยแยกเขาซะ <laughs> อยู่บ้านเดียวกันแยกไปคนละทิศละทางหน่อย <laughs> นะก็ถ้าเกิด8มาก็82ก็ได้ยิงกับดาวเจ้าฤกษ์ใช่ไหมเต็มเต็มจัด82เต็มเต็ม582เต็มเต็มนะโอ้ยเนี่ยจัดไปเลยว่าไปตามนั้นนะตามนี้นะอันนี้ก็ตามนี้นะก็ว่าไปตามนี้แหละครับถ้าจะมาตามระบบก็ไม่มีอะไรเนี่ยถ้า8มาก็ถ้า8มาท่านก็เอา8ไปทำอะไรก็ได้ถ้า8มาก็36 536จัดเลยก็ประมาณนั้นนะ536 136 236ก็จัดได้นะก็จัดได้ประมาณนั้นแหละถ้าเกิดว่า8ไม่มานะถ้า8มาก็ว่ากันไป8อะไรก็ได้ถ้าก็จัดไปตามสายหวานนี่ก็ได้จัด8จัด8ท่านก็จะไปตามสายหวานนี่ก็ได้เดี๋ยวผมหลบท่านนิดหนึ่งนะหลบแล้วมันยังไม่พ้นนะ หลบแล้วมันยังไม่พ้นนะแล้วก็จับไปอย่างนี้มี8มีอะไรบ้างเนี่ยถ้าเจอ8มีอะไรบ้างก็มี3 8 8 2 8 7 4 8 8 9ก็อยู่แค่นี้ก็อยู่แค่นี้เองนะถ้าเกิดว่า8เข้ามาก็จัดอยู่แค่นี้เองนะแต่ที่สำคัญที่สุดท่านต้องมีตัวมาไงมีตัวมาที่ผมจะบอกท่านพรุ่งนี้ไงมีตัวมาที่ผมจะไปบอกท่านพรุ่งนี้ไงถ้าเกิดมีตัวมาปุ๊บถ้า8มันเมิดอย่างเงี้ยท่านก็จัดเลยเต็มประตูล็อกเป้าตุ้ม <laughs> มาหน่อยล็อกเป้าเลยตุ้ม <laughs> ปืนใหญ่ล็อกเป้าจัดเต็ม <laughs> จัดเต็มรัวๆอย่างงี้นะอ้าวเดี๋ยวผมจะไหนผมจะหลบไปสักหน่อยนะที่หลบไม่เจอหลบไม่พ้นนะครับอ่ะหลบนิดหนึ่งครับมันจะได้เจอเมื่อวานนี้ก็ตรงนี้อย่าลืมนะ3582เนี่ยนะอย่าลืมนะเนี่ย ตัวนี้อ้าวตามนี้นะก็ประมาณนี้สายหวานนะถ้าอยากได้เจาะสายหวานเจาะแบบเจาะสายหวานนะต้องไปใน Executive Channel เจาะให้แบบชัดๆมากๆเลยนะโอ้เยี่ยมมากนะเยี่ยมมากอ้าวอันนี้ของฮานอยอันสปาดานังนะอ้าวไปที่ลาวเลยครับไปที่ลาวเลยนะลาวก็ถือว่าโอ้โหคราวที่แล้วนี่33นะใครใน Executive Channel นี่ถือว่าสุดยอดมากนะแต่ใครที่ฟังในนี้ก็97มา87นะแต่9เขามาอยู่ข้างหน้านะครับ นะแต่ใน Active Channel นี่33เต็มเต็มเลยนะ ลาวนี่ว่าไปตามนั้นแล้วอ้าวก็มาดูสาย relate เขาก่อนนะแล้วดูสาย relate ของเราก่อนครับสาย relate ของเราก่อน relate ก็คือน่าจะ719นะคล้ายๆกับฮานอยฮออันสปาดานังก็ได้719เขายังตามมาอยู่นะ719ยังตามมาได้อยู่ merge ไม่มีนะลาวนี่ตัว merge ไม่มีครับมันแต่ไม่มี5167ไงพอ5167ท่านจะเอา35 31 36 37นี้ก็ได้แล้วก็85 81 86 87นี้ก็ได้นะถ้าเจอตรงนี้คือ LOD ก็1กับ7ใช่ไหมก็31 37 81 87อย่างนี้ก็ได้ครับนะอย่างนี้ก็ได้วิธีการแบบนี้ก็ได้นะแต่ท่านดูว่าไอ้7มันไป relate กับ6 8 relate กับ4นะตัว1มีไหม1ไม่มีมี7ตัวเดียวนะ7ตัวเดียวเนี่ยครับมันมี7ตัวเดียว7มันก็ relate กับ6ครับจะมาคู่กันไหม AR ด้วยนะ7เป็น AR ด้วยนะครับ7เป็น7กับ6นี่เป็น AR โดยที่มี7เป็น VR 1ก็เป็น VR นะ1เป็น VR อยู่มุม TG แต่ว่า7นี่อยู่มุม AR เป็นมุมของเขาอยู่แล้วครับ6ด้วยนะ6ด้วยแต่ว่า6มันไม่เป็นVR เลยนะ6เป็น VR เมื่อวานมาเต็มๆก่อนที่เขาจะ move เข้ามาแล้วเมื่อวานนี้นะอันนี้เขา move ไปแล้วก็โอเคแล้วก็เหลือ7ที่อยู่ในมุม AR แต่ว่า7ยังไม่6ยังไม่ย้ายนะแต่ move เฉยๆยังไม่ย้ายนะครับก็เรียก move เฉยๆยังไม่ย้ายนะครับถือว่าจุดสำคัญด้วย7นี่เป็นผมว่าน่า7น่าจะมานะครับที่แล้วก็7ก็มานะครับ7ก็มา VR คราวนี้จะมาซ้ำไหมลาวเนี่ยถามว่าได้เป็น LOD ด้วยนะถ้ามาซ้ำก็ไม่มีอะไรก็3787เนี่ย3787อยู่แค่นี้137 187นะครับนะก็อยู่ที่มานี้เอามุม TG มายิงด้วยนะมุม TG มายิงด้วยแต่โดยหลักแล้วมุม AR ก่อนนะตามนั้นก่อนแล้วก็เจอ LOD ด้วย7เนี่ยเจอ LOD ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็วางได้ผมว่าวางได้นะเอาไปดูสายวิเคราะห์เจาะจากตาระบบวันนี้ ไปวิเคราะห์เจาะจากระบบที่จริงวิเคราะห์เจาะจากตามระบบก็จะคล้ายๆกับฮานอยออนสปานาดังนั่นแหละครับเพราะว่าฐานเลขเข้ามาจากฐานเดียวกันมาจาก L มาจาก RS แล้วก็ L KON เนี่ย3กับ8เพราะนั้นเจอ8 8มัน merge ลาวนี่ผมว่าเจอ8ก็มอง8ไว้ครับก็มอง8ไว้นะมอง8ไว้8 3 8 2นี่ก็ได้ยิงกับดาวเจ้าฤกษ์เลยแต่ว่าดาวเจ้าฤกษ์ก็เจอ3กับ8นะเจอ3เหมือนกันนะเจอ3จะมา3 1 3 2ไม่ละนะ3ก็แรงนะ3ก็แรงอยู่นะเพราะว่ามันเป็นดาวเจ้าฤกษ์ด้วยเจอกับตัวทำเงินด้วยนะ3กับ8ทำอะไรได้ตังค์นะแล้วเจอ3มาเจอ3ถ้าจะไปยิงกับอะไรล่ะครับไปยิงกับอะไรครับ ไปยิงเดี๋ยวดูสูตรนะแล้วเจอ3ถ้าจะยิงอะไรก็จะ3 3เหมือนเดิมนะ39ถ้าตามสายลาวก็39 38แต่ว่าถ้าเอาตาม VR ก็31 37ใช่ไหมครับเนี่ยแค่นี้เองนะ31 37นะเพราะว่า3มันตัวไปได้ดาวเจ้าฤกษ์กับตัว3กับ8ทำอะไรได้ตังค์มันเจอกันพอดีด้วยแต่ถ้าตามระบบก็ไม่มีอะไรก็36นะถ้า8มาท่านก็เอา8ไปยิงอะไรก็ได้ครับ85 82 86ผมวางไว้ตามนี้นะ82แล้วก็536ครับถ้า36มาก็ตามนั้นเลยถ้า36ก็มาตามหลักเลยนะตามหลักเลยครับเนี่ยท่านก็ไปดูที่สูตรด้วยเจอไหมล่ะ3มีไหมล่ะ3ท่านก็ดูที่สูตรตามนี้นะอันนี้ก็สูตรลาวตามนี้ครับ6 5 4 3ซิมคราวที่แล้วนี่ซิมนี่วิ่งไปอยู่ข้างหน้านะผิดช่องนิดหน่อยครับ ผิดช่องนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าผิดแต่ก็ถือว่ามานั่นแหละแต่เขาผิดช่องนิดหน่อยนะครับถือว่ามาแต่ว่าผิดช่องนิดหน่อยนะถ้าเขาไม่มาคู่กันนะไม่ได้ลงคู่กันนะคราวที่แล้วซิมถ้ามาคู่กันก็9 7เต็มเต็มเลย9เขาขยับไปอยู่ข้างหน้าอย่างนี้แหละเวลาเขามาคะกันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเวลาคะกันเราก็ต้องยอมเขานิดหนึ่งนะเวลาเขามาคะกันนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ถ้าเกิดไปคะกันออก9 7เลยเต็มๆเลยนะคราวที่แล้วเนี่ยมันกลายเป็น8 7นะครับเวลาเขาคะกันเสร็จสับเรียบร้อยนะ ตามนี้นะอันนี้ท่านก็ดูลักษณะอย่างนี้ท่านก็ดูตรงนี้ท่านก็ดูซิมเนี่ยคือ6 5 4 3เอ้าเจอ3อ่ะใช่ไหมเนี่ย6 5 4 3เจอ3ฝั่งนี้ก็7 8 3เจอ3เอ้าตอนนี้4 3เอ้าเจอ3โอ้โหเจอ3เลยท่านจะยิง3อะไรเนี่ย38 31 34 37ก็เน้นไปที่38 31 34 37แต่โดยหลักแล้วคือ7เป็น VR ก็37ใช่ไหมล่ะ7เป็น VR เป็น AR ด้วยเป็น VR ด้วยเป็น AR ก็จัด37เต็มเต็ม <laughs> มาหรือเปล่าแต่37มันอยู่แถวเดียวกันเนี่ยผมติงมันอย่างเงี้ยกันเนี่ย783ไงเนี่ย783มันอยู่ติงเดียวกัน37มันก็เลยเป็นไปยาก <laughs> เป็นไปยาก นะมันเป็นไปยากหรือจะมาด้วยกันนะหรือจะมาด้วยกันก็ไม่รู้หรือจะมาด้วยกันแต่โดยหลักแล้วผมยังไม่ค่อยจับผมจะเอาไปยิงกับ3อื่น31 32แล้วกันเอาไปยิงกับ31 32แล้วกันนะเอาไปยิงกับ31 1เป็น TG ด้วยนะ1เป็น VR ด้วยเหมือนกันนะ1กับ7อะถ้า7ไม่มาก็1มาแหละครับเพราะว่า7เป็น VR เหมือนกันแล้วเป็น TG ด้วยแต่7นี่ก็อยู่มุม AR ไงที่สำคัญที่สุดคือมุม AR มันจะแรงกว่ามุม TG ไงของเราอะนะแล้วก็ VR เนี่ยมันแรงพอกันอยู่แล้วแต่มุมที่มันแรงก็คือมุม AR มันสำคัญตรงนี้เลยแต่ว่า37มันอยู่แถวเดียวกันจะมา783เลยนะมา ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตามนั้นแต่ถ้าผมวางมันก็วาง31 32นะตามนี้นะสีเหลืองเน้นนะครับสีเหลืองเนี่ยก็เจอ3อยู่ครับเจอ3อยู่นะเจอ3อยู่เจอ3แบบมั่นใจอยู่3มาอยู่กับ2ด้วยนะ2มันกระตุ้น3ด้วยนะอยู่ลาภะด้วยโอ้แรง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 อยู่แรงอยู่นะที่จริงแล้วตรงเนี้ย5มันหายนะ35ก็ได้นะจัดไว้หน่อยยิงกับตัว5ยิงกับตัวหายนี่แหละ35นี่อยู่ในสูตรด้วยนะแต่ว่ามันอยู่แถวเดียวกันไงเนี่ยมันอยู่6 5 4 3อยู่แถวเดียวกันแต่จริงถ้า3มาท่านดูตรงนี้ก็ได้นี่3นี่3นะ แล้วถ้ามาดูนี่8 1 4 7เนี่ยถ้าเกิดตามหลัก8 3มันอยู่เดียวกัน4มันอยู่ที่เดียวกันเนี่ยมันก็เหลือแค่1กับ7นะครับเหลือแค่1กับ7ที่มันอยู่แถวเดียวกันถ้ามายิงกับตัวนี้ก็เป็นเหลือ1ครับก็เหลือ1ครับเพราะฉะนั้นก็คือ3 1เต็มเต็มนะ31เต็มเต็มแล้วท่านก็จับอีกตัวอื่นมาใส่เอานะ31เต็มเต็มเลยครับท่านจะเอาอะไรมาใส่ก็ใส่ไปเถอะตอนนี้จะลากจะอะไรแล้วแต่จัด31ไว้ก่อนนะจัด31ไว้ก่อนนะหรือ3 1 1 1 3 1เงี้ยก็จัดไปเลยครับจัดไปเลยก็ได้อันนี้ตามนี้เลยนะเนี่ยตามนี้ว่าไปตามนี้นะตามสูตรนะครับตามสูตรว่าไปตามสูตรนะก็จัดให้ท่านตามนี้แล้วกันเนาะก็ว่าไปตามนั้นแล้วกันอ่ะก็ว่าไปตามนี้นะ <laughs> อ้าวก็เรื่องราวต่างๆก็ว่าไปตามนี้แหละก็ที่สำคัญที่สุดใน Executive Channel ก็อย่าลืมนะ Executive Channel ก็เข้าไปติดตามด้วยนะวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ กาแฟจิบกาแฟ คารวะครูผู้ดูแลความร่ำรวยของเรานะขอให้ท่านมีความศรัทธาและเชื่อมั่นและก็มีความสุขในการที่จะได้ฟังผมมีความสุขในการที่จะได้ เรียนรู้ได้ศึกษาทางด้านวิชาสี่คัมภีร์รวยอย่างแท้จริงนะผมเปิดสอนออนไลน์อยู่แล้วหรือเปิดสอนอยู่แล้วท่านใดอยากมาเรียนก็สมัครเรียนได้นะผมสอนอยู่แล้วครับก็ตามนั้นอยากเรียนก็อยากเรียนพิเศษก็สมัครได้เลยนะ06428810นะส่วนหนังสือรอนิดหนึ่งนะครับรอนิดหนึ่งผมแก้ไขเยอะอยู่นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าทำไปแล้วข้อความมันรู้สึกว่าแล้วก็คอมมันโปรแกรมมันพังด้วยส่วนหนึ่งก็รออยู่นิดหน่อยนะครับรอนิดหน่อยนิดหน่อยนะ เราเอาใบเขียวไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะก็ตามนั้นไปแล้วกันก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ